สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
We are the series
เอาใหม่เอาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
Perfect 10 Liners สายรหัสเทวดา
เยี่ยมกันแล้วครับได้แค่นี้ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเทอมแล้วน้องเพิร์ธ
โอ้ยจริง ๆ ก็รู้สึกใจหายมากๆครับ เพราะว่าซีรีส์ ใจหายมันเร็วมาเกินครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆครับ
มันเร็ว
แล้วก็พวกเราใกล้ปิดกล้องกันแล้ว
ครับ
ก็เหลืออีกคิวเดียวแล้วก็
สองจ้ะ
คิว
เหลือสอง
ผมว่าหนึ่ง
ใช่แต่พวกเรา
ไม่ว่าไปคุยกันก่อนไหม
โอเคได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมแถลงไข
ดู
มีบางคนสองบางคนหนึ่งครับบางคนคิวไม่เท่ากัน เพราะว่าบางคนก็แบบงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาว่างแค่วันเดียวเนี่ยเราก็ตอบแทนน้อง
แล้วพอมีกี่คิวครับ
คิวเดียว
คู่เราก่อนคู่เราแบบจบไปแล้ว
ครับผม
เขาเรียกว่ารุ่นพี่ใหญ่
ครับก็เหลือคิวเท่าน้องๆทุกคนครับผม
ใช่
มันจบแต่ยังไม่จบ
ก็จบจบด้วยกัน ใช่ใช่ถ่ายคิวจบด้วยกันครับผม
ใช่
ถ่ายก่อนแล้วยังไม่ได้ปิดสักที
ของบอลแบบเป็นไงบ้างคุณแฟนว่ายังไงบ้างมีอะไรบ้าง
ผมว่า feedback ดีมากครับ ตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 14 ก็เอ้ย EP 13 ที่ผ่านมาก็ดีมากๆเลยครับผม ซึ่งอันเนี้ยอยากจะฝากทุกคนนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับที่ให้การ support อย่างดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่า EP 24 เนี่ย เราจะพาจูเนียร์มาร์คเนี่ยไป 2 ล้านทวิตนะครับผม
บ้าเกินผมว่าสองน้อยไปสี่เลย
มันล้าน
สี่เลยเหรอ
มันล้านมาทุกคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจูเนียร์เนี่ยอีคู่สุดท้ายเนี่ย EP 24 ต้องโถมนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนผมไป2ล้านนะ เพราะว่าจริงจูเนียร์มาร์คเนี่ยรอมานานมาก2-3 ล้านไปเลยทุกคน เราไปด้วยกันเป็นแพ็ค เราจะไม่เดินอย่างเดียวดาย
ครับ
เออ
น้องมาร์คว่ายังไงคะ
เออพูดหน่อยไหม
ก็ต้องขอบคุณเสี่ยฟอสนะครับที่ดันน้องมาร์คแล้วก็น้องจูนะครับผมฝากเสี่ยฟอสด้วยนะครับครับ
ฝากตัวเองด้วย
ก็ฝากพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมก็จนถึง EP 24 เลยก็ฝากทุกคนด้วย
ฝากทุกท่าน
แต่อย่างล่าสุดก็ล้านแตกไปแบบใจมาก
ใช่ฮะ
นี่ลุ้น2 ล้านก่อน
เป็นไงฮะความรู้สึกครับ EP ล้านแรกแตกเป็นไงบ้างฮะ
ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจมากๆที่ชื่นชอบพวกเราทุกๆคนนะครับในเรื่องแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับเขาทำเพื่อเราขนาดนี้จริงๆเขาแบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่เขาแบบคอยดูให้เราทั้งวันทั้งคืนต้องขอบคุณจากใจทุกคนมากที่ support เราและรักพวกเราได้มากๆ
EP ล่าสุดล้านแตกใช่ไหมครับก็ด่าพี่บูมไปละ900,000ทวิต ด่า
อ๋ออันนี้คือสร้างแอคหลุมขึ้นมาด่าหรือเปล่า
ไปแล้ว ด่าวาลิไปแล้วประมาณ900,000
ไม่แต่ว่า พี่เพิร์ธคือ
ผมก็เฉลี่ยกับพี่นั่นแหละ
คนละ450,000
คนละ450,000แล้วกันผมเห็นเขาไปตัดไปเลยนะตัดเป็นอะไรนะลูกเขยอะไรสักอย่างลูกเขยอะไรนั่นแหละขอโทษเลย
มีอะไรจะบอกเขาไหมคะที่เขาด่าเราเยอะขนาดนั้น
ก็ต้องอย่าดูแต่ภายนอกครับ มันต้องดูเนื้อในนะจริงๆเขาเป็นคนเนื้อในดีครับ
อยากขอโทษแม่น้องเขาไหมแม่น้องกันเขาไหม
ผมว่า EP ท้ายๆแม่น้องกันก็น่าจะ
โกรธผมเหมือนเดิม
แม่ผมจับตาคุณจับตาดูคุณอยู่นะครับผม
ครับ
คนเรามันผิดพลาดกันได้
เพราะเราเคยเป็น
สาววายต้องให้อภัยนะ
มีประสบการณ์มาก่อน
พูดมากประสบการณ์
แต่กินโจ๊กนี่ขยันพูดจริงเลย พูดกัน
อ่ะ
พูดว่าอะไร
ครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ1 ล้านตามที่ผ่านมานะครับผมก็เอาจริงคือ ทุกๆคนในที่นี้ก็คือตั้งใจกันในการทำผลงานมากๆแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่พาเรามาถึง1 ล้านแล้วหวังว่า EP ต่อไปจะ ค่อยๆทะยานขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมว่า เท่านี้มันวุ่นวายเลยคนเยอะวุ่นวายจริงเลย
EP ล่าสุดคุณไฟฟ้าเป็น MVP นะคะแต่เสียงชื่นชมฝั่งนี้เขาโดนด่า
ครับ พ่อไมโครเวฟพ่อไมโครเวฟ
อีก900,000
ตัวจริงอะตัวจริงเป็นตู้เย็น
ตัวจริงเป็นอย่างนี้ป่ะ
ตัวจริงก็เป็นไมโครเวฟ
ไม่ตัวจริงเป็นไปตู้เย็นค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะคุณไม่อบอุ่น
กับคุณคนเดียวค่ะ คนอื่นไม่อบอุ่นทั้งนั้น
ยืนข้างประตูนี่เหงื่อแตก
เฮ้ย
น้องมาร์คด้วย
เอานวมไหม
พี่มีนวมเลยนะ ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มีตัวเปรียบเทียบ ทำให้
ผมหล่อขึ้น
ทำให้พี่ฟ้าเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีแต่พี่ฟ้าเป็นคนดีจริงๆครับ แล้วจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยจะรอติดตามเอา
อย่างที่พี่ไฟฟ้าได้บอกไว้ว่า ไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวีรบุรุษนะครับ
ถูกต้องครับ
พูดหน่อยสิ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ผมก็รอดูพี่ไฟฟ้าว่าจะเอาหุ่นเหมือนไมโครเวฟจริงหรือเปล่า รอดูกำลังรอดูอยู่ ตอนนี้ก็ดูเขาผ่าน part อื่นไปก่อน
โอเค
แล้วพี่จูเป็นไมโครเวฟไหมครับ
ก็รอดูอยู่ไง
อ๋อ
เป็นไหมแล้วไม่หมายถึงว่าทุกวันนี้ในชีวิตจริงเป็นไหม
โอ้ยอย่าหยิกอย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ในทุกวันนี้ในชีวิตจริงเป็นไหม
เป็น
มีความในใจกันเยอะเนอะ
ใช่ครับนี่แต่รักกันเห็นไหมมาสู้จูคนเดียวนี่แหละ
ครับมาร์คปูนครับ
ครับก็ถึงปอนแฟนจะจบจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมสปีดโบ๊ทไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะมาตามหลอกหลอนในทุกหลอกหลอน ตามมา support เพื่อน
ก็หวานอยู่แล้วก็หวานต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ผมก็
น่ารักมาก
ครับผมก็ถ้าดูอาร์อาร์ผมก็มาแรงนะแบบมาเร็วเนาะแต่แบบว่าเราก็แบบอาจจะมีเรือดำน้ำพุ่งไปก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะอย่าง อย่างเหลือคู่พี่เพิร์ธกับเซนต้าเหลืออีกกี่
อีกประมาณ3ครับ
ผมใช่
ประมาณ3แล้วจริงๆก็คือจะแซมต่อไปเรื่อยๆครับ
ใช่
อย่างที่
คือจบ part ก็ไม่ได้จบ part พวกเราไม่ได้หายไปเลยครับ
ก็โผล่ไปโผล่มา
ใช่
เราก็วิ่งเล่นกันหมดทุกคู่ครับ
ใช่เป็น feel ชวบชวบ
ชวบชวบ
รับแค่ตอนครบแล้วแล้วเราต้องออก
เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวละครทีเดียว EP 24เนาะทุกคน
เราหลังจากนี้คือยังไงคะจะขมหรือแบบหวานละดีละไม่โดนด่าละ
ผมว่าได้ท้ายอะหวาน
ใช่
ผมว่าแม่ๆน่าจะกรี๊ดกันน่าจะให้อภัยตัวโยนท้ายเอง
ถ้าเราทำผิดเราโดนด่าเยอะมาก
วันนี้ครับบอกเลยว่า
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีสายกระซิบมา
ไม่น่ารอด
ใช่หรอ EP นี้
มีคนกระซิบมาแล้ว
จริงเหรอดูเองดีกว่าแต่ผมว่าสำหรับ
คนไหนคะกระซิบคนนี้หรือเปล่า
จริงเหรอกิฟใช่ไหม
พี่กิฟใช่ไหม
พี่กิฟ
พี่กิฟเขามีหลาย
คือมีอะไรจะบอกไหมคะว่าถ้าวันนี้คนดูดูแล้ว
อิน
อิน
จะทำยังไงกับเราได้
ทวิตเตอร์อโลนิวครับ
ไปเลยเหรอ
ไม่ครับถ้าคนดูอินเนี่ยคนในโรงสามารถเดินขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็ไปต่อยหน้าเพิร์ธได้เลย หรือว่าผลักบุ๊กต่อยก็ได้ ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับ
อันนี้พี่บุ๊กรอโอกาสอยู่
คือทุกคนสามารถต่อแถวพอ
ตบ
เลยเนาะพี่เพิร์ธเดินไปพร้อมได้เลย
หรือขึ้นไปโอบน้องกันก็ได้
ไม่เดี๋ยวงานเสร็จมี benefit อ่ะเพิร์ธก็ระวังตัว
เรียกคน หมามุ้ยโรย
โดนอยู่โดนอยู่
อายุเท่าไหร่
การทำงานพี่นิวเป็นไงบ้าง
ผมชอบทำงานกับพี่นิวมากครับ
แกพี่นินทาเขาค่ะ
พี่นิวน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ รักพี่นิวที่สุดในโลกเลยครับ
ไม่มีใครกำกับได้เท่าพี่กิฟนะครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครบีบได้หน้าฟังครับพี่กิฟแล้วครับ
อะไรนะ ลาย
มองหน้ากันยิ้มยิ้ม
คือน้ำลายหนึ่งที
เอากระพริบตาหนึ่งที
ข้างหลังโดนหยิกกันบ้างไหม
ไม่ก็มีบ้างครับบางทีถ้าดื้อ
นะคะมีอะไรระบายตอนนี้
ระบาย
ตอนนี้
ระบายนะครับ
ได้เลยสามารถทำอะไร
หมายถึงเผาพ่วงกลับได้เลยเหรอ เราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอครับ
ครับโอ้โห
บุ๊กว่าไม่ดีนะครับ จะไม่มีงานเอานะครับ
แบบจ้องอาฆาตมาก
ใกล้มาก
สี่กันเกินไปครับ สี่กันเกินไปจนบางที
หนักเกิน
มันหนักเกินครับ มันเริ่มแกล้งกันเป็นงานหลักแล้ว แล้วก็ถ่ายเป็นงานรอง
แล้วเวลาเข้าหน้าเต็นท์นี่ฮะมีโดนแกล้งด้วยเหรอ
ก็โดนแกล้งบ่อยครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยฟอนต์ก็เอากรรไกรมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะตัดผมแต่มันไม่ได้ตัดโดน
แหมยกตัวอย่างคนอื่นตัวเองอะตัวดีเลย
ตอนร้านมังกร
เนี่ยตัวดีเลยจูเนียร์ชอบแกล้งเพื่อน
ทำไม
ไม่ต้องพี่ตัว เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่หยิกหลังอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
ใส่ร้ายมากครับ
อยากให้มีกล้องอะไรนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวบุ๊กไปหาหมอแล้วครับผม
ไม่คือจริงๆก็คือทุกคนตอนแรกเรียบร้อยหมดครับผมกับพี่จูก็คือเรียบร้อยมากแต่คือเขาเรียกว่ามีแบบพี่ชายคอยนำทาง
พี่เลย
เชื่อไหมอะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะว่าเรียบร้อยมาก
ต้องให้คนอื่นพูดเนาะ
อ่ะเรียบร้อยมากเลยไงต่อคะ
แล้วก็แบบเจอพี่บุ๊กบ่อยครับเพราะว่าแกมาเปิดกองนี้ก่อนเป็นแบบคนถ่ายคนแรกๆแล้วน้องๆทุกคนก็เลยซึมซับนิสัยพี่บุ๊ก ก็เลยเป็นแบบนี้
แต่จริงๆบุ๊กก็เป็นคนเรียบร้อยมาก่อนครับ แต่เมื่อบุ๊กเจอปูน
คือผมได้จากนักแสดงอาวุโสท่านเนี้ยครับผม
อาวุโส
หยอกนะพี่บุ๊คหยอกหยอกหยอก
คนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแกล้ง
บอส
เฮีย
คือยังไงล่ะคะ
ครับผม แกล้งผมมันไม่สนุกไง เออถ้าไปแกล้งบุ๊กแกล้งปูอะไรมันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
แกล้งพี่ฟอสเขาต่อยกลับหรือเปล่า
เอาจริงนะผมลั่นไปตรงนี้เลยผมก็ไม่ได้กลัว
คนก็เลยไม่กล้าแกล้ง
มีกล้องอะเก่งจังเลยเนี่ย
ก็มาสิมาสิ
อะไรลองแกล้งฟอนให้ดูทีหนึ่งอะ
มาสินี่กูหรือ
วันก่อนกล้าแกล้งไหมบอกไม่กล้ากลัวฟอนมันต่อย
กล้ามาก กล้าแกล้งฟอนมาก
แกล้ง
โอ้โหพี่จูแค่คำว่ากล้าเสียงยังสั่นเลย
ไม่แกล้งผมมันไม่หนุกอะไรเงี้ยเออผมในกองผมเป็นผู้ดูที่ดี เออแต่ผมมาชอบดูทุกคนแล้วก็แกล้งกันมันสนุกดี
วันหลังเลิกดูแล้วมาห้ามเพื่อนบ้างนะ พี่รู้ไหมกัน
ใครปวดสุดในกองคะ
อุ้ยอ่ะถามเสียงสวรรค์ดีกว่าอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะพูดมา
พี่นิวอ่ะพี่นิวป่วนสุดแล้วในกอง
เดี๋ยวเราต้องอยู่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเสียงสวรรค์
จูเนียร์
เห็นไหมทุกคน
สองสองสอง
เอาดี
กสิบุ๊ก
ไม่ใช่เลย อ่ะเพิร์ด
ก่อน อาจูยอมรับว่าจูหนึ่งอาจูยอมรับไม่แต่ว่าเพิร์ดต้องเป็นแบบว่ารองจากจูนิดเดียว
ไม่ไปนะ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสุดละ อ่ะ
มันไม่ชื่อบุ๊กในนั้นไหมมีชื่อบุ๊กในนั้น
อันนี้เรียบร้อย
นิวไม่มีชื่อผม
เพื่อนเขียน
ครับผม
คุณปวดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ผมไม่ได้ปวดครับจริงๆแล้วมันได้มาจากเพิร์ดเยอะเพราะว่าเพิร์ดเป็นคนเริ่มหลายๆอย่าง ใช่ไหมเพิร์ด
เพิร์ดเป็นสารตั้งต้นเหรอ
ไม่คือผมก็ทำตามพี่ชายครับเขาเรียกว่าแบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไปกัด
ไม่เราพูดกันเป็นแบบว่าข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูล
fact อะ
คือผมมันไม่เคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนพอผมเข้ามาผมก็แบบเรียบร้อยสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับทีมงานทุกคนมาเรามาตั้งใจทำงานกันนะครับแต่เพิร์ดเนี่ยเขาเคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนเขาก็จะมีความแบบรู้มุมรู้เหลี่ยมก็สบายแล้วรู้ว่าตรงไหนเล่นได้ แล้วเขาก็สอนผมเล่นเขาก็สอนให้ผมหาจังหวะวิธีการเล่นผมก็เลยแบบอ๋อแกล้งได้อย่างนี้นี่เอง
เล่นตรงเลย
ไปนี่เหมือนกันไปเรื่อย
อัปเดตสุขภาพ
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอส
ครับผม
ยังไงคะเขาออก
คุณตอนนี้คุณมีแรงเอาคืนชาวบ้านยัง
ไม่เคยมีใครแกล้งผมมาดิ
ไม่เขาถาม
แต่ที่ป่วยสุขภาพคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อสุขภาพดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าเป็นการท้องเสีย ยาวนานที่สุด
เออ
ไม่เคยแบบ admit แล้วก็ออกแล้วก็ต้องไป admit ใหม่ แล้วก็ออกแล้วก็ admit ใหม่
ทำไม admit เอา admit ออกกลับมาทำงานหรือยังไง
มันเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวเลยครับเหมือนตอนแรก admit รอบแรกแล้วคิดว่าหายแล้ว
ออกมา
พอไปแบบใช้ชีวิตปกติ กลับไปตอนคืนมาอีกแล้ว10 รอบก็แบบก็ต้องเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับใช่
เขาบอกว่าจริงๆแล้วคือเขาบอกให้คุณไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้วก็ไม่ไป
ดื้อพอดื้อครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไหวอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าปกติแล้วพื้นฐานไม่ชอบเข้าโรงพยาบาลถึงจะมีประกันก็เถอะแต่ว่าเราก็แบบว่าไม่อยากเข้า
แต่ตอนนี้คุณแข็งแรงดีแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้นก็เนี่ยสดชื่นเลยครับผมมีแค่กระเพาะเนี่ยที่ยังอ่อมๆอยู่นิดนึง <laughs> กินได้ของอ่อนนะช่วงนี้ใช่แต่ว่าดีขึ้น
เตือนไหมคะว่าอะไรที่แบบทำได้อะไรแบบกินได้กินได้
หมอก็บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซ่ากินอะไรที่มันนุ่มๆนิ่มๆไปก่อนเช่นข้าวต้มไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อแต่เมื่อตอนที่คุณออกจากโรงพยาบาลรอบแรกคุณก็
ตอนแรกจะไปกินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่ว่างผม
บอกให้ฟอนจองบอกให้ฟอนจองข้าวต้มนะฟอนเดินลงมาจากรถเฮ้ยโทษทีว่ะลืมจอง งั้นเดี๋ยวเรากินหม่าล่าแล้วกันเนาะ พอพูดถึงหม่าล่ามาตั้งแต่แรกสุดละ
แล้วเป็นคนเลือกด้วยประเด็น
ใช่
แต่ผมกินน้ำซุปกระดูกหมูผมไม่กินหม่าล่าผมกินหม่าล่าไม่ได้ แต่ว่าร้านนี้เห็นบุ๊กกับพี่นิวไม่เคยกินผมเลยแบบภูมิใจนำเสนอให้ลองไปกินหม่าล่าดูอะไรเงี้ยส่วนผมมากิน
แล้วใครเป็นคนสั่งน้ำหม่าล่า
ก็เป็นคนสั่งไงเพราะมันเป็น
อยากให้ลองอยากให้ลอง
มันเป็น signature ต้องสั่งอยู่แล้ว คุณไปกินร้านนั้นคุณไม่สั่งหม่าล่าคุณมาไม่ถึงนะครับคุณมาประเทศไทยแล้วแบบคุณไม่ได้เดินพัทยา คุณไม่ได้ไปกรุงเทพสุขุมวิทอย่างเงี้ยคุณมาไม่ถึงใช่ไหม
โอเคโอเคไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
ก็คือสั่งให้เขาแต่เราเข้าโรงพยาบาล
ใช่
ไอ้นี่เป็นไงบ้าง
EP 14ครับ
14ก็คือวันนี้ป่ะ
วันนี้ครับวันนี้
เป็นโยธากันแล้วกัน
ครับผม
ก็
วันนี้นะครับเราจะได้เห็นนะครับการเฮ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยว spoil
เอา spoil แบบไม่ spoil น้อง
spoil แบบไม่ spoil ใช่ไหมครับก็วันนี้นะฮะเราจะได้เห็น point หลักของคู่นี้ครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ใจ
เคลียร์ใจแต่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรค้างคาใจอยู่ไหม
เตรียมไม้ตีโยธาได้เลย
โอ้ย EP นี้ไม่ต้องเตรียมครับผม EP นี้โยธาน่ารักโยธาน่ารักโยธาน่ารัก
กันก็น่ารักครับ
เยอะ
แล้ว
หันมาดูหน้าบูมหน่อย
อะไรอ่ะ
โน่ ชอบ
อยู่กันสองคนมากมึงเนี่ย
เขาใช่ไหมคะ
เออ
อะไรนะ
สิ่งนั้นนะก่อนเลย
อ๋อ
วันนี้ผมว่าผมจะอยู่เงียบๆดีกว่า
จริงๆ ผมว่าผมก็อยู่เงียบเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็โดนว่ามาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยก้าวทำไมใจร้อนจังเลยแต่ก็ช่วยไม่ได้เรารักแฟน
ฝากแฟนต้องมาได้ชมร่วมกันแล้วค่ะ
โอเค ผมใช่ไหมโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่ะโอเค โอเคครับผมครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับสายรหัสเทวดา Perfect 10 Liner นะครับ EP นี้นะครับ EP 14 แล้วนะครับ ก็มีถึงหมด 24 EP ครับ ก็ใครที่อยู่มาตั้งแต่ EP 1 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อยู่กันไปถึง EP 24 ครับ รับรองว่าสนุกจ้ำจนเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ทั้ง 5 คู่เลย 5 รสชาตินะครับ อยู่ด้วยกันไปยาวๆเป็น 24 EP เลย ก็ดูได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะครับ แล้วก็2ทุ่มครึ่งพร้อมกันทาง WeTV
วันนี้ฝาก
ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Perfect 10 Liner นะครับ มี S ด้วยนะครับ EP 14 ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
โอ้ยสา
วายเพียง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 
ฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมฝากอีกอย่างได้ไหมฝากอีกอย่างได้ไหมช่วงเนี้ย 2.5 PM อะฝุ่นเยอะ เห็นแฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเนี่ย ครับผมอ๋อผมไออ๋อผมอ๋อน้ำมูกเป็นเลือดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะว่าคือจริงๆวันนั้นอะล้างจมูกครับล้างจมูกแล้วก็สั่งน้ำเกลือออกพอดีว่าเออมันมีก้อนเลือดติดมาด้วย ใช่พอดีว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็อยากจะฝากแฟนทุกคนนะครับเออใครที่คิดถึงมาหาพวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนใส่แมสเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาหาพวกเราอย่างงานรวมพลหลายๆงาน ทุกคนก็แบบเออไม่ใส่แมสกันก็เป็นห่วงสุขภาพก็อยากให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงก็ถ้าอยู่บ้านก็ ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองครับพวกเราเป็นห่วงแค่นั้นเองครับใช่ใช่ครับแค่อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับใช่ฝุ่น
ครับ
ครับ